ไปเดินเขาอ่ะต้องไปหาความสุขครับไม่ใช่ไปถึงปุ๊บคืนแรกก็นอนป่วยคืนที่2ก็นอนป่วยคืนที่3ก็นอนป่วยคือคืนที่4ถูกพาเข้าโรงพยาบาล สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมหมอโจ้นะครับสำหรับในตอนซีรีส์ตอนที่3นะครับเรื่องของการเที่ยวอย่างไรไม่ให้ป่วยนะครับในยุคหลังโควิด -19 ไปเดินเขาอย่างไรไม่ให้ป่วยนะครับก่อนจะเริ่มต้นคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่ด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นคลิปกันเลยครับผม การเดินเขาเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างยอดนิยมมากๆสำหรับคนไทยโดยเฉพาะแบบคนรุ่นใหม่ๆนะครับการไปภูเขาเนี่ยไม่ใช่จำเป็นต้องแค่การไปเดินเขาเท่านั้นนะครับทุกกิจกรรมที่ไปอยู่บนพื้นที่สูงๆเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราครับมันเปลี่ยนแปลงไปในระบบต่างๆของร่างกายจนทำให้เกิดโรคขึ้นมาสำหรับหัวข้อแรกนะครับสูงเท่าไหนถึงเรียกว่าสูงต้องทำความเข้าใจนิยามกันใหม่เลยนะครับว่าความสูงเนี่ยเรานับเป็นระดับเมตรเหนือระดับน้ำทะเลภูเก็ตที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือประมาณ0เมตรเหนือระดับน้ำทะเลคือเรายืนเท่ากับน้ำทะเลนั่นเองนะครับจุดที่สูงที่สุดของประเทศเราก็คือตัวของดอยอินทนนท์ใช่ไหมครับซึ่งก็สูงประมาณสัก 2,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลซึ่งก็ยังถือว่าเป็นความสูงที่ยังไม่สูงอยู่ดีเพราะถ้าเกิดเราดูอย่างยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอย่างเอเวอเรสต์เนี่ยที่ประมาณ 8,800 ต่างกันมากครับเกือบ 2-3 เท่าแต่พื้นที่ที่เราไปเที่ยวกันส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 5,000 ใช่ไหมครับอย่างเมืองเลแคว้นลาดักของประเทศอินเดียเนี่ยที่คนไทยเราจะไปเที่ยวกันเยอะอยู่ที่ประมาณสัก 3,500 หรือที่เอเวอเรสต์เบสแคมป์ก็ประมาณ 5,300 หรือแม้กระทั่งอย่างยอดเขาคิริมันจาโรอยู่ที่แอฟริกาเนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณ 5,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับเวลามีคนถามผมเหมือนกันว่าความสูงระดับนี้ทำไมเราไม่พูดถึงเวลาเราอยู่บนเครื่องบินบ้างล่ะเครื่องบินบินอยู่สูงกับพื้นโลกประมาณเกือบ10 กิโลเมตรนะครับก็เหนือกว่าเอเวอเรสต์ขึ้นไปนิดนึงแต่ทำไมเราถึงไม่ป่วยในเครื่องบินนะครับมันถูกปรับความดันอากาศให้มันเท่ากับยอดดอยประมาณสัก 2,000 กว่าเมตรการไปอยู่ในเครื่องบินเนี่ยก็เหมือนกับเราอยู่บนดอยในเมืองไทยนั่นเองเราก็เลยไม่ได้มีอาการป่วยอะไรซึ่งจุดที่เราจะเริ่มป่วยเนี่ยก็คือที่ประมาณ 2,500 เมตรขึ้นไปเวลาเราพูดถึงความสูงนะครับสิ่งที่มันจะต้องพูดเสมอคือเรื่องของอากาศในอากาศอย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมครับถ้าพูดถึง 100% เนี่ยก็จะมีออกซิเจนอยู่ประมาณ 21% นะครับมีไนโตรเจนอยู่ 78% ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเรามีเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนเท่ากันก็คือ 21% เท่ากันนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือความกดอากาศถ้าเกิดเทียบเป็นหน่วยของความดันก็คือ760มิลลิเมตรของปรอทแต่ถ้าเกิดเราไปยืนอยู่ตรงเอเวอเรสต์เนี่ยไอความกดอากาศของออกซิเจนในนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 30% ของที่ผมนั่งอยู่แปลว่าทุกๆลมหายใจที่ผมสูดหายใจเข้าไปเนี่ยเหมือนกับอากาศหายไปประมาณ3เท่านั่นเองซึ่งไอ้ตรงนี้แหละก็คือประเด็นสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวย้อนกลับมาที่ประวัติศาสตร์เล็กน้อยนะครับว่าไออาการแพ้ความสูงหรือไอโรคแห่งของความสูงเนี่ยมันเกิดจากอะไรต้องย้อนไปประมาณสักปีคศ 1962 นะครับ ตอนนั้นนะครับมันมีสงครามการสู้รบกันระหว่างประเทศจีนแล้วก็ประเทศอินเดียใช่ไหมครับทหารอินเดียเป็นฝ่ายแพ้แบบแพ้งงๆนะครับ เพราะว่าไอ้สมรภูมิที่มันสู้กันเนี่ยมันอยู่ที่แคว้นลาดักใช่ไหมครับ มันเป็นเขตภูเขาสูง ตอนที่เขาสู้กันเนี่ยทหารจีนเนี่ยมีประวัติศาสตร์ในการสู้กับทิเบตมาเยอะแล้ว เพราะว่าสู้บนภูเขาเขาปรับตัวได้ค่อนข้างดีกว่าเขาจะเดินทางจากเขตแผ่นดินใหญ่เนี่ยมาถึงพรมแดนผ่านมาเป็นเวลาแบบเป็นวันๆหรือเป็นหลายๆสัปดาห์นะครับร่างกายเนี่ยปรับตัวมาตลอด แต่ทหารอินเดียนะครับแบบอยู่ดีเหมือนกับขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือบินเครื่องบินจากพื้นที่ราบเนี่ยไปถึงภูเขา พอไปถึงปุ๊บร่างกายเขาเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้น ต้องคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยหมอเรายังไม่ได้รู้จักอาการนี้ดีเท่าไหร่นะครับ พอไปถึงนู่นปุ๊บเราก็เริ่มเจอว่าทหารอินเดียทำไมป่วยเยอะจังแบบไปเจาะเลือดเอ็กซเรย์ปอดดูปรากฏว่ามีแบบน้ำท่วมปอดอยู่ หมอก็เริ่มสงสัยครับให้ยาฆ่าเชื้อให้อะไรปรากฏว่าไม่หายไม่หายก็คิดไปต่ออ่ะต้องรักษามันนะปอดบวมน้ำแล้วเปล่าให้ยาขับปัสสาวะอะไรไปอีกปรากฏว่าสุดท้ายทหารตายนั่นนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นเราก็เลยเริ่มมีนักวิจัยเริ่มเก็บงานวิจัยย้อนหลังจนพบว่าจริงๆแล้วอาการของปอดบวมน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่ติดเชื้อหรือเป็นโรคหัวใจนะครับมันเกิดจากการที่ร่างกายเราปรับตัวไม่ได้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาการแพ้ความสูงแบบจริงจังในยุคของปัจจุบันนะครับอันต่อมานะครับเป็นเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่ทุกคนต้องรู้ก่อนเดินทางนะครับว่าใครจะป่วยหรือใครจะไม่ป่วยนะครับคือเราไม่สามารถทำนายได้เลยนะครับว่าคนคนนี้จะเป็นอาการแพ้ความสูงหรือเปล่าหรืออาจจะไม่เป็นแต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆว่ามันจะมีบางคนที่น่าจะไม่เป็นแน่ๆคนคนนั้นก็คือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่บนที่ราบสูงนั้นเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับอย่างเช่นคนไทยก็จะรู้จักกันดีก็เช่นคนทิเบตซึ่งคนทิเบตเนี่ยก็จะอยู่กันที่ระดับความสูงประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 เมตรเขาอยู่มาเป็นหมื่นปีขึ้นไป genetic หรือพันธุกรรมของเขามีการปรับตัวมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะไม่มีอาการแพ้ความสูงเลยนะครับซึ่งต่างจากพวกเราแต่อย่างน้อยก็จะมีบางสิ่งที่เราสามารถบอกได้ว่าคนนี้น่าจะมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงนะครับข้อแรกก็คือว่าความแข็งแรงของร่างกายไม่ได้เป็นปัจจัยบ่งบอกว่าคนนี้จะป่วยหรือไม่ป่วยนะครับอันที่2ต่อมาคือถ้าคนที่เคยมีอาการป่วยอยู่แล้วเคยไปมาก่อนแล้วมีอาการป่วยถ้าเกิดไปครั้งหนึ่งก็น่าจะเช่นเดียวกันว่าเขาก็น่าจะมีอาการป่วยเหมือนกันอันที่3ก็คือว่าคนที่มีการเปลี่ยนความสูงอย่างรวดเร็วนะครับเช่นอยู่กรุงเทพอยู่ดีๆนะครับเราขึ้นเครื่องบินไปที่นิวเดลีใช่ไหมครับวันถัดมาก็คือบินจากนิวเดลีไปที่เลการขึ้นเครื่องบินเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ประมาณแค่1ชั่วโมงใช่ไหมครับเปลี่ยนความสูงจาก0เมตรไปที่ 3,500 เมตรถ้าเทียบกับอีกคนหนึ่งที่เดินทางด้วยรถแน่นอนว่าคนแรกก็น่าจะมีโอกาสป่วยมากกว่าสมมติว่าเราไปอยู่บนพื้นที่สูงเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับเกิดจะมีการเปลี่ยนความสูงครั้งต่อไปนะครับเช่นเราไปเดินเขาเรานอนอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 เมตรมาเป็นระยะเวลาประมาณ1ใช่ไหมครับเรากำลังจะขึ้นไปต่อเนี่ยเขาก็จะมีว่าระยะไอ้ตัวเลขเนี่ยที่ควรจะเปลี่ยนต่อวันเนี่ยก็ไม่ควรเกิน500เมตรต่อถ้าเราอยู่ 3,000 เมตรมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแต่วันสุดท้ายถัดมาเราจะขึ้นจาก 3,000 ไปเป็น 5,000 ในเวลาแค่1วันไอ้กลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่สามารถมากขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับอันที่4ก็จะเป็นเรื่องของการกินพวกเช่นพวกของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้ก็เป็นอะไรที่ ไม่ควรจะรับประทานเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงนะครับส่วนข้อสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องของคนที่อาจจะมีเรื่องประวัติของเรื่องของการหายใจเดิมที่ทำให้ปอดทำงานได้ไม่ปกตินะครับทีนี้นะครับมันก็จะมีบางแห่งบนโลกใบนี้นะครับที่จะมีมนุษย์ที่อาศัยอยู่อย่างถาวรบนภูเขา ซึ่งในหลักฐานปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่เมืองเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศเปรูที่ชื่อว่าลาลินโคนาดานะครับซึ่งมีความสูงประมาณ 5,900 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล การที่มีคนทั่วๆไปนะครับที่อยู่บนพื้นที่ที่สูงประมาณสัก 5,900 เมตรเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจในการศึกษามากว่าร่างกายของคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาสามารถปรับตัวเข้ากับความสูงขนาดนี้เป็นระยะเวลานานๆได้อย่างไร โอเคนะครับเราก็อารัมภบทมาพอสมควรนะครับก็ได้เวลาเข้าสู่ใจความหลักแล้วนะครับก็คือเรื่องของการเตรียมตัวการเดินทางไปภูเขาเพื่อไม่ให้ป่วย
Okay.
ซึ่งคนทุกคนที่จะไปภูเขาเนี่ยมีความสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะป่วยหรือเปล่า แล้วก็มีแผนว่าจะต้องไปที่ที่มันสูงกว่า 2,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลแน่ๆเนี่ยสามารถมาเจอแพทย์ได้นะครับ โดยเฉพาะแพทย์ของทางด้านของ Travel Medicine งานของหมอกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นการวางแผนการเดินทาง ปรับแผนการเดินทาง แล้วก็แนะนำวิธีป้องกัน แล้วก็วิธีการปฏิบัติตนต่างๆ เพื่อให้เกิดความเสี่ยงในการป่วยให้น้อยที่สุดนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของโรคประจำตัวที่พบได้บ่อยแล้วกันนะครับ อย่างเช่นโรคแรกนะครับ คนที่เป็นความดันสามารถเดินทางไปได้ไหมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน อาจจะไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกได้โดยตรงว่าคนที่ความดันโลหิตสูงเนี่ยจะสามารถไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เรารู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปขึ้นภูเขาสูงเนี่ยความดันเราอาจจะเพิ่มขึ้นได้จากเรื่องของสรีรวิทยาที่เปลี่ยนไปแล้วยาที่กินที่เราเคยกินอยู่เนี่ยที่สามารถ control ความดันได้เนี่ย120/80 พอไปอยู่บนที่สูงเราจะสามารถ control ความดันได้ไหมอันต่อมานะครับก็คือเรื่องของคนที่เป็นโรคหอบหืด ปกติคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยก็มักจะรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าความเสี่ยงหรือสิ่งกระตุ้นเราคืออะไรใช่ไหมครับเวลาเราไปเที่ยวที่สูงๆเนี่ยก็มักจะอากาศมันก็จะมักจะค่อนข้างหนาวใช่ไหมครับบางคนก็จะมีเรื่องของเช่น ความหนาวเย็นเนี่ยมันสามารถกระตุ้นให้หลอดลมหายใจของเราเนี่ยมันตีบลงได้ไหมอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องสนใจนะครับอันถัดมาก็คือเป็นเรื่องของคนที่เป็นเบาหวานนะครับเบาหวานเนี่ยเวลาเราก็จะกินยาประจำฉีดยาประจำพวกอินซูลินใช่ไหมครับบางคนก็จะมีพวกเรื่องของเครื่องอุปกรณ์ที่ไว้ใช้เจาะที่ปลายนิ้วเพื่อเช็คเลือดตอนเช้าทุกๆวันทีนี้เนี่ยพอเราถือไอ้เครื่องอันนี้เนี่ยบางครั้งนะครับเราไปอยู่บนที่สูงๆซึ่งมันก็จะหนาวเครื่องนี้มันอาจจะทำงานผิดพลาดหรือเปล่าอันถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของคนที่เป็นโรคหัวใจเช่นเรื่องของอาการของเจ็บหน้าอกอะไรแบบนี้ถ้ามีอาการแบบนี้อยู่คือต้องระวังให้ค่อนข้างมากการแพทย์หรือการรักษาอาการที่มันฉุกเฉินเนี่ยอาจจะรักษาได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นักซึ่งเราควรจะต้องวางแผนเรื่องของการเดินทางให้ดีก่อนเดินทางไปอันต่อไปคือคนที่ตั้งครรภ์นะครับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์สามารถไปภูเขาสูงได้ไหมถ้าไปไม่สูงมากนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก 2,000 ถึง 2,500 เมตรสามารถไปได้โดยที่ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่จะไปที่ที่สูงกว่านี้แนะนำว่าพบสูตินารีแพทย์หรือแพทย์ที่ท่านฝากครรภ์ก่อนเดินทางก็จะเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดนะครับ ประเด็นต่อมานะครับก็คือเรื่องของอาการแพ้ความสูง ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเขียนว่า Acute Mountain Sickness ถ้าแปลเป็นไทยตรงตัวเลยก็คือว่าอาการเจ็บป่วยจากภูเขานะครับ เราก็ยังไม่มีคำที่มันจะใช้ได้เฉพาะเจาะจงเหมือนโรคอื่นๆใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะเรียกรวมๆว่ามันคืออาการแพ้ความสูงไออาการแพ้ความสูงเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นผลพวงมาจากการที่ร่างกายเราปรับตัวก็กับสภาพของออกซิเจน คือความกดอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้นะครับ เราก็จะเกิดความผิดปกติต่างๆของร่างกาย ซึ่งมันจะเกิดในระยะเวลาประมาณสัก 6 ถึง 12 ชั่วโมงหลังจากที่เราไปถึง แต่บางคนก็อาจจะเกิดได้เร็วกว่านี้ แต่บางคนก็อาจจะเกิดได้ช้ากว่านี้ ซึ่งอาการที่เห็นได้ชัดสุดก็คือประมาณคืนแรกนะครับที่เราไปนอนสำหรับความเสี่ยงในการเกิดถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมีงานวิจัยที่แบบจำนวนมากๆเลยนะครับก็จะมีหลายตัวเลข แต่ถ้าให้สรุปคร่าวๆได้เนี่ยก็จะบอกได้ว่าประมาณว่าถ้าไป 10 คนนะครับนับไปเลยนะครับก็ประมาณสัก 4-5 คนใน 10 คน ทีนี้พอมาพูดถึงอาการของคนที่แพ้ความสูงอาการมันเป็นอย่างไร ถ้าเกิดคิดภาพไม่ออกก็ให้คิดถึงคนที่เมาเหล้านะครับ ก็บอกอาการมันจะเหมือนคนที่เป็นคน hangover นะครับ ซึ่งอาการที่พบได้เด่นสุดก็คืออาการของปวดหัว เวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร กินข้าวไม่ได้ หรือแม้กระทั่งบางคนถึงขั้นแบบนอนไม่ค่อยหลับ นี่เป็นอาการที่สามารถพบได้นะ ความรุนแรงของอาการเนี่ยก็มีได้ตั้งแต่ถึงขั้นแบบเบาๆนะครับ แบบเหมือนกับหยิกๆใช่ไหมครับ จนถึงขั้นแบบป่วยแบบรุนแรง สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าอย่างเช่นพวกแอลกอฮอล์พวกนี้ก็ไม่ควรจะกินนะครับ แล้วพอเรากินแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้เราเมาใช่ไหมครับ พอเมาปุ๊บยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าสุดท้ายตอนนี้เราป่วยจากแพ้ความสูงหรือเมาจากแอลกอฮอล์กันแน่ แล้วก็เวลาเราป่วยเนี่ยก็สิ่งที่แรกที่ต้องทำก็คือว่าห้ามขึ้นไปสูงกว่าเดิมนะครับ ให้อยู่ที่ความสูงเดิมไว้ก่อน เมื่อร่างกายมันปรับตัวได้อาการมันดีขึ้น อาการพวกนี้มันก็จะหายไปเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่นั้นเนี่ยประมาณสักผ่านไป1วันแล้วอาการนี้ไม่ดีขึ้นอีก สิ่งที่ต้องทำน่าจะต้องทำนะครับก็คือแบบต้องไปหาหมอก่อน แต่ถ้าที่ตรงนั้นมันไม่มีหมอเลยเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาการเดินลง ทีนี้มาต่อประเด็นเรื่องของการป้องกันเพื่อจะไม่ให้มีอาการแพ้ความสูงนะครับ สิ่งที่แรกที่ต้องทำก็คือว่า ascending slowly ก็คือว่าขึ้นไปอย่างช้าๆนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆช้า ก็จะมีประโยคที่ว่าแบบ climb high sleep low ก็คือว่าขึ้นสูงแล้วก็นอนต่ำทั้งวันเนี่ยเราเดินขึ้นไปที่สูงแต่เรากลับลงมานอนที่ต่ำอันนี้ถ้าเกิดลองไปดูแผนการเดินเขาของคนที่ขึ้นยอดเขาเช่นเอเวอเรสต์เนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนมากๆว่าวันนี้อยู่ที่ 4,000 วันถัดมาจาก 4,000 จะไป 5,000 เขาไม่เดินขึ้นทีเดียวนะครับเขาขึ้นไป 4,000 ขึ้นไป 5,000 วันหนึ่งก่อน แล้วก็กลับมานอนที่ข้างล่างที่ 4,500 มาพัก1คืน การที่เราขึ้นไปสูงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราไปสัมผัสอากาศช่วงหนึ่งนะครับที่ออกซิเจนมันลดลงไอ้จุดๆนี้คือสิ่งที่ทำให้ร่างกายเรามีเวลาปรับตัว เมื่อเราขึ้นไปที่สูงแล้ว เราต้องมีเวลาพักระหว่างวันเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกว่าไม่ควรเกิน 500 เมตรต่อวัน วันนี้นอน 3,000 พรุ่งนี้ก็ไม่ควรขึ้นเป็น 3,500 จาก 3,500 ก็ไม่ควรขึ้นไปเป็น 4,500 ขึ้นไปต้องมีระยะเวลา 500 เมตรต่อวัน เว้นวรรคเอาไว้ หรือถ้าเกิดขึ้นสูงกว่านี้เรื่อยๆเนี่ยต้องมีการวันพักหรือเปล่าไปอยู่ที่ 4,500 แล้วก็ต้องพักอยู่ที่ 4,500 สัก 2-3 วันไหมก่อนจะไปที่ 5,000 ข้อถัดมานะครับคืออย่าออกกำลังกายหรือออกแรงมากเกินไปในวันแรกที่ไปถึงสิ่งที่ควรทำแรกคือเก็บตัวนะครับนั่งเฉยๆค่อยๆหายใจช้าๆนะครับไม่ใช่แบบวันแรกปุ๊บวิ่งขึ้นดอยวิ่งขึ้นเนินทดสอบแบบสภาพร่างกายตัวเองซึ่งการที่เราใช้ออกซิเจนมากกว่าปกติเนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเราป่วยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการปรับตัวของร่างกายกันนะครับซึ่งภาษาในทางการแพทย์จะเรียกว่า acclimatization นะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดให้เห็นภาพง่ายๆสำหรับทุกคนนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมหายใจอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 12 ครั้งต่อนาทีนะครับนี่ซึ่งเป็นเรทปกติของคนทั่วๆไปพอเวลาเราไปอยู่บนพื้นที่สูงเนี่ยเช่นประมาณสัก 3,000 อย่างเช่นวันนี้ผมบินไปที่เลใช่ไหมครับทันทีที่ผมไปถึงที่เลเนี่ยจมูกที่ผมรับอากาศเข้าไปเนี่ยอย่างที่บอกว่าออกซิเจนมันลดลงใช่ไหมครับคือความกดอากาศของออกซิเจนมันลดลงสิ่งที่ร่างกายทำเป็นอย่างแรกเพื่อจะชดเชยสิ่งที่มันหายไปก็คือเราก็จะหายใจเร็วขึ้นซึ่งในการหายใจเร็วขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำแบบเขาเรียกว่าไม่รู้ตัวคือแบบ involuntary คืออยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วพอเราหายใจมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เพื่อเป็นการชดเชยไอออกซิเจนที่มันเสียไปใช่ไหมครับแต่อย่างที่เรารู้ว่าเราไม่สามารถหายใจเร็วกว่าสิ่งที่ขั้นมาตรฐานได้ลองคิดภาพนะครับสมมติผมหายใจอยู่ที่10ครั้งถ้าผมเพิ่มเป็น20ครั้งเนี่ยผมอาจจะได้อากาศมากขึ้นแต่ถ้าผมเพิ่มเป็นสัก30หรือ40ครั้งเนี่ยอากาศที่ผมมันอาจจะไม่ได้มากขึ้นแล้วเพราะมันจะเหมือนคนหอบแทนถูกไหมครับเวลาเราหายใจเข้าไปเยอะๆเนี่ยร่างกายมันจะทำให้เลือดมันเป็นด่างนะครับพอมันเป็นด่างเนี่ยมันก็จะเป็นการสุดละยิ่งมันด่างมากไปปุ๊บสมองจะบอกว่าไม่ได้แล้วนะมันด่างมากไปคุณต้องหยุดการหายใจไม่ให้มากไปกว่านี้ร่างกายก็เลยส่งข้อความไปบอกไตว่าช่วยเอาไอ้ด่างนี้ออกให้หน่อยซึ่งการที่ไตเอาด่างออกก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็คือขับด่างออกนั่นเองแต่ความเร็วความช้าของการขับด่างออกตรงนี้ครับด่างนี่คือถ้าเรียกเป็นภาษาแพทย์คือเรียกว่าเป็นเบสนั่นเองนะครับซึ่งในการขับเบสออกสิ่งที่ไตทำได้วิธีเดียวคือฉี่ครับยิ่งเราฉี่เยอะเนี่ยด่างก็คือออกไปร่างกายเราก็จะปรับตัวได้ดีขึ้นใช่ไหมครับแต่ความปัญหาของคือการขับฉี่ด้วยการเอาด่างออกเนี่ยมันใช้เวลานานบางคนใช้เวลาแค่ชั่วโมงนึงบางคนใช้5ชั่วโมงก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วมากหรือบางคนปรับตัวได้ค่อนข้างช้ามากนั่นเองซึ่งก็คือความสามารถในการขับด่างออกของร่างกายนั่นเองนะครับประเด็นต่อมานะครับก็คือเรื่องของการป้องกันด้วยการใช้ยานะครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่คนใช้กันค่อนข้างมากนะครับโดยปกติแล้วนะครับคนที่จะใช้ยาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกว่ามักจะขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งหมอก็จะแนะนำให้ใช้นะครับซึ่งยาที่ใช้เนี่ยก็จะมียาตัวหลักนะครับชื่อว่า
Okay.
Diamox นะครับหรือถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์เนี่ยก็จะเรียกว่า acetazolamide นะครับทีนี้สิ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับ Diamox ก็คือว่าฤทธิ์ของการออกยานั่นเองนะครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ว่าเมื่อเราขึ้นไปบนพื้นที่สูงใช่ไหมครับเราหายใจเร็วร่างกาย เลือดของเรานะครับก็จะกลายเป็นด่างใช่ไหมครับสิ่งที่ Diamox ทำกับร่างกายคือช่วยให้ร่างกายขับด่างออกให้เร็วมากที่สุดก็เรียกว่าทำให้เลือดเป็นกรดมากขึ้นนั่นเองนะครับเราก็จะมีพื้นที่ในการหายใจได้ดีขึ้นปกติการกินตัวของ Diamox เนี่ยก็มักจะต้องกินก่อนเดินทางอยู่แล้วนะครับเพราะกว่าที่มันจะออกฤทธิ์เนี่ยมันก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างนานปกติก็จะกินอยู่ที่ประมาณสัก
Okay.
1-2 วันก่อนเดินทางนะครับก็จะเขียนไว้ชัดเจนในเรื่องของการใช้ยานะครับตัวของ Diamox เนี่ยมันก็จะเป็นยาที่อยู่ในกลุ่มของซัลฟานะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีประวัติของการแพ้ยาซัลฟาก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะครับก่อนจะใช้ยาไม่ใช่อยู่ดีนึกจะซื้อหรือว่าไปซื้อมากินได้โดยทันทีนะครับเรามาพูดถึงขนาดยาที่เราใช้ตัวของยาของ Diamox กันโดยปกตินะครับก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสัก125มิลลิกรัมนะครับก็จะกินทุกๆ12ชั่วโมงนั่นเองนะครับก็คือกินก่อนขึ้นภูเขา1วันนะครับแล้วก็ทานแบบนี้ทุกวันนะครับจนไปถึงจุดสูงที่สุดของการเดินทางนั้นแล้วก็ผ่านไป24ชั่วโมงก็สามารถหยุดได้นะครับอันถัดมาคือถ้าสมมุติว่าเราแพ้ตัวยา Diamox จริงๆหรือว่าไม่สามารถรับประทานได้จริงๆเนี่ยก็จะมียาตัวรองที่เป็นกลุ่มของสเตียรอยด์ที่ชื่อว่าเด็กซ่าเมทาโซนนะครับซึ่งตัวของเด็กซ่าเมทาโซนเนี่ยมันทำงานต่างกัน Diamox เราทำงานเหมือนกับเลียนแบบสรีระวิทยาตามธรรมชาติใช่ไหมครับเราพยายามทำให้ร่างกายเหมือนธรรมชาติมากที่สุดแต่ถ้าเป็นตัวของเด็กซ่าเมทาโซนเนี่ยก็ตรงกันข้ามนะครับเด็กซ่าเหมือนกับไปกดอาการให้มันหยุดอยู่กับพื้น กดเอาไว้ไม่ให้มันเป็นเห็นไหมครับว่ามันต่างกันเพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดเด็กซ่าปุ๊บปุ่มอาการก็ระเบิดออกมาเราเลยไม่ได้ใช้ตัวของเด็กซ่าเมทาโซนเป็นยาหลักในการป้องกันแต่เราใช้ Diamox เป็นยาหลักส่วนการใช้เด็กซ่าเมทาโซนเนี่ยก็ปรึกษาแพทย์ดีกว่าเพราะมันคือสเตียรอยด์นะครับสเตียรอยด์มีผลเสียเยอะมากใช้นานก็ไม่ได้ปกติไม่มีหมอคนไหนจ่ายให้คนไข้ง่ายๆอยู่แล้วครับมาต่อเลยที่เรื่องของการรักษาอาการแพ้ความสูงนะครับอาการแพ้ความสูงมันเป็นเรื่องของความผิดปกติของระบบสรีรวิทยาของร่างกายใช่ไหมครับเกิดจากการที่ร่างกายเราปรับตัวได้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นสิ่งวิธีที่เป็นการรักษาก็ทำได้ง่ายมากก็คือว่าทำอย่างไรก็ได้นะครับเพื่อให้ร่างกายมันปรับตัวให้ทันกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปวิธีแรกก็คือว่าอยู่เฉยๆก่อนนะครับก็รอให้เวลามันผ่านไปเองเมื่อร่างกายมันปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นอาการมันก็จะหายไปปกติสัก 1-2 วันนะครับถ้าเราอยู่ที่ความสูงเดิมๆเนี่ยอาการก็จะหายไปเองแต่ถ้าอาการมันไม่ดีขึ้นเนี่ยจำเป็นต้องเดินลงนะครับอันต่อมาถ้าสมมติว่าเรามีทางเลือกอื่นไหมในการใช้ในการรักษาก็จะมีอย่างเช่นถ้ามีการปวดหัวนะครับเราก็มักจะใช้ยาในกลุ่มของพวกของบรูเฟนหรือว่าพาราเซตามอลนะครับแต่ถ้ามีการอย่างคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยก็มียาที่ได้รักษาอาการอาเจียนโดยเฉพาะใช่ไหมครับหรืออันต่อมาเป็นยาที่เฉพาะทางอย่างเช่นตัวของ Diamox ที่เราพูดกันเมื่อใช้ในการป้องกันเนี่ยก็สามารถใช้ในการรักษาได้เช่นเดียวกันหรืออย่างตัวของเด็กซ่าเมทาโซนที่เป็นสเตียรอยด์ที่พูดเมื่อกี้นี้ก็สามารถใช้ในการรักษาได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเรื่องของขนาดยาในการรักษาเนี่ยผมแนะนำว่าเราต้องปรึกษาหมอตัวเป็นๆจะดีกว่าพูดในคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะมันมีเรื่องของข้อยกเว้นขนาดยาที่มันใช้แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับที่เมื่อกี้เราพูดกันนะครับเรื่องของ AMS เนี่ยสิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าคนเราไม่ได้ตายจากการอาการแพ้ความสูงนะครับเพราะนั่นเป็นแค่เรื่องของสรีรวิทยาใช่ไหมครับแต่สิ่งที่จะพูดถึงอีก2ประเด็นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่องของอาการสมองบวมจากการขึ้นพื้นที่สูงนะครับ โรคชื่อเฉพาะอันนี้ก็ยังหาไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการแปลตรงตัวมาจากศัพท์ภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า High Altitude Cerebral Edema นะครับ ไอตัวนี้คือเขาเรียกว่าเป็นอาการรุนแรงเวอร์ชันรุนแรงนะครับของ AMS เราเป็น AMS มาก่อนใช่ไหมครับ ถ้าเรายังฝืนไปต่อ ไม่ยอมเชื่อฟังแพทย์ ไม่เชื่อฟังเพื่อน เชื่อใจตัวเองเพราะว่าเดินทางคนเดียว เราอาจจะการพัฒนาจาก AMS ไปเป็น HAPE หรือว่า HACE ก็คือตัวของไอตัว Cerebral Edema นี้ได้ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอาการรุนแรงเป็นแล้วตายได้นะครับ อาการนี้บอกว่ามันเป็นเรื่องของสมองทั้งหมดเลย อย่างเช่น เดินเซนะครับ ไปเดินเขากับเพื่อนอยู่ดีๆวันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามาให้ทำไมเพื่อนเดินตัวไม่ตรง หรือบางทีเพื่อนซึมมากทักเราไม่ตื่น ทักแล้วแบบไม่ตอบ เป็นสิ่งที่ต้องให้ระวังมาก หรือแม้กระทั่งบางคนแบบปวดหัวมากๆ ปวดแบบจะเป็นจะตายแล้ว สมองเรามันอยู่ในกะโหลกใช่ไหมครับ กะโหลกมันเป็นพื้นที่ปิด เพราะฉะนั้นแล้วเวลาอะไรที่มันขยายขึ้นมาเนี่ยคิดภาพมันขยายไปไหนไม่ได้ถูกไหมฮะ สมองเวลามันขยายแปลว่าเนื้อก็จะชนกะโหลก พอมันชนกะโหลกปุ๊บนั่นแหละครับ อาการที่มันมาก็คือมันก็จะปวดหัว แล้วก็มีอาการอื่นๆตามมา อาการนี้ถือว่าเป็น emergency นะครับในทางการแพทย์ถือว่ารุนแรงเสียชีวิต คนเป็นกลุ่มนี้วิธีการป้องกันเนี่ยก็คล้ายๆกับ AMS นะครับ ถ้าเราป้องกัน AMS ได้ไอตัวของ HAPE หรือว่า HACE เนี่ยก็จะไม่มีอาการเช่นเดียวกัน แต่วิธีการรักษาเนี่ยแตกต่างกัน ถ้าเป็น HAPE จำเป็นต้องลงทันที ลงทันทีคือ ถ้ามีคอปเตอร์ก็ต้องขึ้นคอปเตอร์ครับ ถ้ามีคนสามารถแบกเราลงไปข้างล่างได้ก็ต้องทำทันที ซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่เป็นนักเดินเขาถึงไม่ควรเดินคนเดียว เพราะว่ามันไม่มีใครสังเกตครับ เราซึมลงเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่าเราซึมลง ปกติคนที่จะทักว่าเราซึมลงเนี่ยก็คือเพื่อนร่วมทางที่ไปกับเรา ซึ่งเวลาของการเอาลงเนี่ยปกติบอกว่าถ้าลงไปสัก 500ถึง1,000 เมตรเนี่ยก็สามารถอาการก็จะดีขึ้นได้ทันทีนะครับ เราอยู่ที่ 6,000 เนี่ยสมมติเราสามารถแบกเพื่อนลงมาที่ 5,000 เมตรได้เนี่ยอาการก็มักจะดีขึ้น แต่ก็ไม่หายนะครับ ต้องเอาลงไปปกติถึงขั้นต้องเอาไปรักษาที่โรงพยาบาลเลยนะครับเรื่องต่อมานะครับก็จะเป็นการรักษาในโรงพยาบาลก็จะเป็นการใช้ยาต่างๆ อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวของเขาเรียกว่าเป็น hyperbaric chamber นะครับ ก็คือเป็นไอตัวเครื่องปรับความดันอากาศ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Gamow bag นะครับ เป็นถุงที่ปกติเนี่ยลูกหาบสามารถแบกไปกับตัวได้นะครับ พอเวลาใช้จริงๆก็กางออกมานะครับ แล้วก็เอาคนที่ป่วยใส่เข้าไปในถุง แล้วก็ใช้ขาบีบการเอาขาปั๊มลมเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับเพิ่มทำให้ถุงเนี่ยมันพอง พอมันพองปุ๊บมันจะเป็นการเพิ่มความกดอากาศในถุงมันนั้น ก็ทำให้ออกซิเจนในตรงนั้นเนี่ยมันมีมากขึ้น คนที่อยู่ในถุงเนี่ยก็จะเหมือนกับหายใจในที่ที่มีความกดอากาศออกซิเจนมากขึ้น แล้วเราก็รีบเอาคนใส่ถุง แล้วก็รีบแบกออกมาก็จะช่วยซื้อเวลาก่อนที่จะพาขึ้นคอปเตอร์ แล้วก็ไปหาหมอให้เร็วที่สุดได้ อันต่อมานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือเรื่องของการใช้ออกซิเจนนั่นเองนะครับ ปกติเราสูดกันเนี่ยต้องใช้ประมาณสัก 1-2 ลิตรต่อนาทีใช่ไหมครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสัก 10-20 นาทีเป็นหลัก นี่คือโดยประมาณในการใช้ออกซิเจน มันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงตัวมากๆเมื่อร่างกายเราออกซิเจนน้อย เมื่อเราสูดเข้าไปร่างกายก็จะดีขึ้นทันที แต่ปัญหาก็คือว่าเวลาเราไปเนี่ยเราพกไปกี่ขวด ขวดหนึ่งมันได้กี่ลิตร ขวด1ฟอนเนี่ยมันได้กี่ซีซีใช่ไหมครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ ไปทั้งกลุ่มไปกัน10คนจะซื้อกระป๋องเล็กไปกระป๋องเดียวบางทีใช้แค่แป๊บเดียวก็หมดแล้วอาการไม่ดีขึ้น ถ้าเราจองทริปหรือว่ามีคนที่จัดทัวร์ดีๆเนี่ยเขาอาจจะถึงขั้นให้คนคนหนึ่งนะครับแบกถัง ประมาณสัก 4-50 ลิตรไปกับทีมด้วย พอมีอาการปุ๊บก็จับยัดจมูกเลย อาการก็สามารถดีขึ้นได้แล้วก็ซื้อเวลา นี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นในการเรียกว่าในการเลือกคนนำทัวร์ที่ดีนะครับ อยากให้ถามเรื่องนี้เสมอมาว่าคุณมีออกซิเจนหรือเปล่า คุณมีไอ hyperbaric chamber นี้หรือเปล่าในการแบบพาคนไปเดินเขานะครับ เดี๋ยวมาต่อที่เรื่องของประเด็นของการใช้ยาเพื่อรักษาอาการของสมองบวมแล้วกันนะครับ การใช้ยาเพื่อรักษาตัวอาการของสมองบวมเนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นตัวของ Diamox แต่ว่าถึงขั้นนี้แล้ว Diamox เนี่ยก็มักจะช่วยไม่ได้แล้วครับเพราะสมองมันบวมชื้นไปแล้ว ก็จะมีการใช้ยาตัวที่สำคัญมากกว่าก็คือตัวของเด็กซ่าเมทาโซนนะครับ ก็คือเป็นสเตียรอยด์ไอตัวนี้เมื่อกี้เราว่างก่อนว่ามันสามารถใช้ป้องกันได้ใช่ไหมครับ แต่มันก็สามารถใช้รักษาได้เช่นเดียวกันแต่ปกติก็มักจะเป็นแบบชนิดกินหรือแบบชนิดฉีดกัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เรามักไม่ได้ทำกันในหน้างานแล้วแต่ถ้าเกิดทำหน้างานจริงก็ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์มากๆ เพราะว่ามันเป็นการใช้ยาแบบชนิดฉีด ซึ่งมันมีความอันตรายสูงมาก ปกติแล้วคนที่เป็นการทีมนักปีนเขาเนี่ยเขามักจะมียาชุดนี้เนี่ยเตรียมไปในกระปุกหรือว่ากล่องอยู่แล้วนะครับ วิธีนี้เนี่ยผมขอแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ในก่อนการใช้วิธีนี้เสมอนะครับพอเราพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยก็อยากจะเสริมเรื่องนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการใช้ประกันการเดินทางนะครับ อยากให้เช็คเสมอมาว่าตัวของประกันการเดินทางนะครับ มันครอบคลุมการรักษาตัวของพวกนี้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างไร เพราะส่วนใหญ่คนที่มาถึงขั้นนี้เนี่ยมันต้องใช้ตัวของเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมครับ ในการกู้ภัยฉุกเฉินก็ต้องถามประกันเสมอมาว่า อันนี้เนี่ยมันครอบคลุมอยู่ในการใช้ประกันของเราหรือเปล่า เพราะว่าการใช้ประกันเพื่อเฮลิคอปเตอร์เนี่ยถ้าเราไม่มีประกันนะครับโหเรียกขาหนึ่งมันแพงมากเป็นหลักแสนๆเนี่ย จ่ายไหวไหมเพราะนั้นประกันก็ต้องซื้อเสมอแค่ซื้อไม่พอนะครับต้องถามด้วยว่าใช้กับเส้นทางที่เราไปได้หรือเปล่านะครับมาสู่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนรู้มากๆเลยเพราะว่าอันตรายไปกับไม่แพ้สมองบวมเลยนะครับก็คือเรื่องของอาการปอดบวมน้ำจากการขึ้นสู่พื้นที่สูงนั่นเองนะครับ High Altitude Pulmonary Edema นะครับไอ้หลักการเกิดเนี่ยก็เกิดจากการที่เริ่มต้นทุกอย่างเหมือนกันหมดครับออกซิเจน ในความดันบรรยากาศเนี่ยความดันมันลดลงใช่ไหมครับสิ่งที่เราหายใจเข้าไปออกซิเจนมันก็เลยลดลงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับปอดมันแตกต่างจาก AMS หรือว่า HACE ใช่ไหมครับอันนั้นเป็นเรื่องของหัวเป็นหลักแต่เป็นเรื่องของปอดเนี่ยมันทำให้ไอตัวของเส้นเลือดในปอดนะครับมันบีบตัวลงพอมันบีบตัวลงปุ๊บความดันในปอดมันก็จะเพิ่มมากขึ้นมันเป็นหลอดอยู่ใช่ไหมครับหลอดที่มันหลอดเลือดที่มันมีน้ำอยู่พอความดันมันเพิ่มขึ้นมันก็บีบให้สิ่งที่มันอยู่ ในหลอดนี้เนี่ยมันออกไปข้างนอกเวลามันออกไปครับมันก็ออกไปอยู่ในเนื้อเยื่อแถวๆนั้นนั่นเองมันก็เลยบวมน้ำก็เป็นอะไรที่มันตรงไปตรงมามากๆไออาการของปอดบวมน้ำเนี่ยอาการที่ชัดเจนมากก็คือว่าหายใจเหนื่อยมากๆไม่ใช่เหนื่อยธรรมดาแต่เป็นเหนื่อยแบบคนหอบแล้วครับแล้วก็จะเริ่มมีอาการไอแต่ว่าไม่ใช่ไอธรรมดานะครับแต่เป็นการไอที่มีเสมหะเสมหะสีอะไรสีที่แบบ ชัดเจนมากคือสีชมพู ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า pink frothy sputum นะครับไอสีชมพูมันคือสีของเลือดนั่นเองนะครับ เหมือนกับสิ่งที่เราไอออกมาก็คือเหมือนกับเส้นเลือดมันออกก็คือเลือดมันออกมาด้วย วิธีการป้องกันนะครับ ก็คล้ายๆกันหมดทุกอย่างก็คือว่าขึ้นช้าๆนั่นเองนะครับ อย่าหักโหม วิธีการวางแผนเดินทางเนี่ยก็พยายามทิ้งวันไว้ให้มากๆ ก็เหมือนกับ AMS หรือว่า HACE นะครับหลักการป้องกันเหมือนกัน ทีนี้มาพอพูดถึงเรื่องของการรักษาเนี่ยก็เพราะว่าที่พูดมาอย่าง AMS มันเกิดที่หัว HAPE มันเกิดที่ปอด การรักษาก็ต้องพุ่งไปที่การรักษาที่ปอดเป็นหลัก อะไรก็ตามที่ทำให้เส้นเลือดปอดที่มันตีบมันขยายได้ มันก็น่าจะช่วยในการป้องกันอาการได้ ซึ่งยาก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มหลักๆที่ใช้กันก็คือตัวของ nifedipine หรือว่า tadalafil นะครับ เฉพาะทางมากอันนี้ผมไม่พูดถึง แต่ผมแค่บอกว่ายา 2 ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เส้นเลือดปอดมันขยาย มันก็เลยช่วยแก้อาการที่เส้นเลือดปอดมันตีบนั่นเองนะครับ แล้วก็รักษาที่แน่นอนคือต้องรีบเอาลงไปที่พื้นด่วนด่วนด่วนแล้วก็ด่วนนะครับ แล้วก็รีบให้ออกซิเจนให้เขาสูดหายใจโดยตรง พวกนี้คือสิ่งที่ต้องทำ การรักษาอย่างสุดท้ายนะครับคือเรื่องของการใช้ตัว hyperbaric chamber เหมือนกับสมองบวมทุกประการนะครับ อาการรุนแรงพอกันทั้งคู่นะครับ เวลาสิ่งที่ลูกหาบเอาขึ้นไปเนี่ยก็เหมือนเดิม แน่นอนทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดถังออกซิเจนกับตัวของ chamber อันนี้นั่นเองนะครับ ก็มาสู่ถึงบทสรุปของเรื่องราวในวันนี้กันแล้วนะครับ อาจจะหนักๆหัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าความรู้มันค่อนข้างแน่นนะครับ ผมจะลองมาสรุปให้มันสั้นดูแล้วกันนะครับ สิ่งที่เราเห็นมาทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างเกิดจากแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเกิดจากการที่ร่างกายเราปรับตัวกับความสูงใหม่มันไม่ทัน วิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ร่างกายเราปรับตัวให้ทัน ซึ่งมันก็จะมีวิธีแทบจะเหมือนกันหมดเลยก็คือว่าพยายามไปช้าๆ ช้าๆคืออะไร อย่าใช้เครื่องบินบินจากที่ราบไปที่สูง ใช้รถไปแล้วบินกลับดีกว่า ถางวันให้เยอะๆ อย่าห่วงวันหยุดครับ จะไปเที่ยวที่สูงเนี่ยต้องใช้วันให้มันเยอะๆเพื่อร่างกายไม่ให้มันป่วย โอกาสในการป่วยอย่างที่เมื่อกี้คุยกันไว้ก็เกือบ 50% ในคนที่ไปเที่ยวที่ประมาณสัก 3,000 เมตร ไปกัน10 คนเพื่อนป่วย 5 คน คุยแผนกันใหม่ๆดีไหมว่าเราอย่าประหยัดวันให้มันมากนัก เพื่อความปลอดภัยจะดีกว่าหรือเปล่ายา Diamox เป็นยาที่สำคัญมากๆนะครับแต่ก่อนจะใช้ยาเนี่ยควรจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอไม่ใช่อยู่ดีไปซื้อมาใช้กันเอง แล้วสำคัญสุดคืออย่าเอาตัวเราไปเทียบกับเพื่อน เพื่อนไปมาแล้วเพื่อนบอกไม่ป่วย คุณไม่ป่วยหรอกคุณไม่ต้องทำอันนี้ผิดมากๆนะครับ เครื่องยนต์ของแต่ละคนก็คือร่างกายครับมันเหมือนกับเครื่องยนต์บางคนเป็นรถเต่าครับบางคนเป็นเฟอร์รารี่เพื่อนคุณอาจจะเป็นเฟอร์รารี่ร่างกายปรับตัวเร็วก็เลยไม่ป่วย แต่ว่าเราอาจจะเป็นรถเต่ารถโฟล์กก็ได้ ผมไม่ได้บอกรถโฟล์กไม่ดีนะครับ มันดีแต่มันแค่อาจจะช้ากว่าพูดถึงเรื่องของความเร็วในของร่างกาย ไปเดินเขาอ่ะต้องไปหาความสุขครับ ไม่ใช่ไปถึงปุ๊บคืนแรกก็นอนป่วย คืนที่2ก็นอนป่วย คืนที่3ก็นอนป่วย หนักกว่าคือคืนที่4ถูกพาเข้าโรงพยาบาล เราไปเที่ยวเพื่อไปหาความสุข ไม่ได้ไปเที่ยวเพื่อไปป่วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ที่ด้านล่างนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปต่อไปนะครับ เรื่องของการเที่ยวอย่างไรไม่ให้ป่วย ขอบคุณมากครับ